มันเห็ยอะไรข้าหนั้นก็ไม่รู้คมันมั่นใจมากว่ากูจะอต่สติในน้มันเล่นไม่เป็นเปล่า ไอเก๊กกลับไปไม่ได้เอาคุบกจนฟินเป็นไอเเ็ดเพร่ะวเหม่นตัลโหลเพาว่ามันเฟนเรื่องท่เกิดขึ้นกันอ่มวาชไม่มากกว่าคนได่เก็วอมรนอย I do it. Lock and load. What the hell? What are you saying, boss? It's Mayday! I've got a contract with your name on it. <laughs> Leave it to me. I'm a they call me the Widowmaker! Luck and load! You got try i have a tower! My guns are for hire. เขาไม่ตายหรอเรื่มันตายฮะมันเพิ่มเลือด On my way เขี่ยกันเบลแม่งก็ตามเพิ่นเลยไอ้แป้มึงออกฟาร์มเลยวะฮะมันเพิ่มเลือด On my way ไปฮะมึงออกฟาร์มเลยเขี่ยกันเบลแม่งก็ตามเพิ่น

I only need one bullet to get the job done. Lock and load! <laughs> Leave it to me. Try yes. it. <laughs> On my way. Down and pit. You could get away! Harry, <laughs> Tarry.